สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มื้อนี้นะคะ ทุกคนเฮาอยู่บ้านแล้วเนาะมื้อวานหมวยขับรถเบิดมื้อเด้อจ้าบ่ได้ลงคลิปเนาะจ้ะมื้อนี้ก็เลยต้องแบบว่า <laughs> ฝ่ากมาลงคลิปหมวยได้เมนูมาม่าเผ็ดมาเลเซียอีกแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นแบบว่าเผ็ดที่สุดในโลกเนาะจ้ะนี่บ่ทันได้ผสมเนาะค่ะ เทลงไปเลยสองคัพเนาะจักสิกินเบิดบ่เบิดเด้อจ้ะแบบหลายเยอะมาก เผ็ดหมวยเคยกินแล้วเทื่อหนึ่งเผ็ดแห้งจ้ะเผ็ดแบบแสบปาก แต่ว่าเพิ่นแซ่บเนาะจ้ะนี่ ใส่ลงไปแบบนี้ ซ่วงๆเลยเนาะจ้ะ1 คัพเพิ่นก็จะมีแบบว่า เครื่องปรุงมาให้1ซองเนาะจ้ะเป็นซอสแบบสีดำๆแบบนี้ เดี๋ยวหมวยฉีกก่อน เป็นตาแซ่บแห้งจ้ะ ใครเคยกินก็เม่นมาบอกหมวยแหน่เด้อจ้ะว่าเป็นจั่งใดเนาะ คนก่อนนะคะ คนให้เข้ากันก่อนเนาะจ้ะ แนวแกล้มของเราก็จะมีดักแด้นะคะ ไปเห็นดักแด้อยู่ตลาดแม่ค้าเพิ่นขายสดๆเลยจ้ะอวบๆแบบว่าอยู่สุรินทร์เพิ่นจะมีแบบหมู่บ้านทอผ้าไหมเนาะแล้วอันนี้เขาจะสาวใหม่ๆอะทุกคนคืออร่อยมาก ถ้ามันใหม่มันจะมันมากค่ะทุกคนแซ่บ สีสันอ๋อแล้วก็มีไข่กุ้งหมวยมักกินกับมาม่าด้วยจ้ะไข่กุ้ง มา on top เนาะ เดี๋ยวเอาไข่กุ้งราดลงไปเลยเนาะจ้ะ แซ่บๆนำกันเด้อจ้า คำแรกก็แซ่บปากแห้งจ้ะ มะระปลอม ดักแด้ อวบแห้งจ้ะ อวบมาก แสบปากแฮง แรดิชกรอบๆจ้ะ ท่านผู้ชมได้หยังกินแลงเนาะจ้ะ บางเทื่อเนาะ หมวยคิดเมนูบ่ออก เข้าไปเบิ่งคอมเมนต์ ว่าไผเม้นว่ากินข้าวแลงกับหยังเนาะจ้ะ ก็เอามาเฮ็ดเป็นเมนู ป๊าด เริ่มเผ็ดแล้วจ้ะ มันเผ็ดแสบๆอะ แต่ว่ามันแซ่บ ดักแด้ช็อต <laughs> ไข่กุ้ง กินไปกะขำไปเนาะจ้ะ อมยิ้ม บ่มีหยังเด้ ขำเจ้าของนะจ๊ะ <laughs> เว้าบ่ออกเลยจ้ะ เผ็ด นั่งอยู่หน้าบ้านเด้อจ้ะ ก็สิมีเสียงรถผ่านไปผ่านมาเนาะจ้ะ รถหลายๆ จ้ะซอยนี้ โอ้ย เผ็ดแฮงจ้ะ สองซอง สองคัพ คำสุดท้าย <coughs> แสบลิ้นแฮงจ้ะตอนนี้ แสบลิ้นแสบปาก แนะนำว่าผู้ใดจะกินเนาะจ้ะ ให้กินนมก่อน ให้กินนมฮองท้องก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิแสบท้องเนาะ เพราะว่าเผ็ดแฮงอีหลีจ้ะ เผ็ดมาก เผ็ดที่สุดในโลกอะ เขาเรียกอะไรนะ Ghost pepper เผ็ดปากเจ่อเลยทุกคน <coughs> เอาละค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้เนาะ มาม่าเผ็ดมาเลเซีย เผ็ดที่สุดในโลก เผ็ดอีหลีจ้ะ เผ็ดแสบปากแฮงตอนนี้ หมวยก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆการติดตาม แล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบพระคุณจากใจเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า แล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ บ๊ายบาย